สวัสดีครับทุกคนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างวะวันนี้มันมุกพี่ซันจิ โอเค เดี๋ยว option ตั้งไปที่ โอ้ยระดับแม่งระดับ4กระตุกไป3 3กระตุกนิดๆ2นะ เพ เฮ้ยแมว บาวิวนี่ today เน้นเรตติ้งเยอะๆ ถึงเดือนเลยด้วยนี่คนล้านคนเจ็ดบอย อันนั้นนะจำสเปคบาร์จำ แมนคนไทยไม่ได้แมน มันโอ้โห เฮ้ย เล่น Happy Wheels ยังมอง ชั่วโอ้โหขาขาดโอ้โหโอ้โหชกโอ้โห เจ็ดบอย โอ้ผ่านพอ ลืมไหมมีเสียง บัลเวล ฟรีฟาว อ๋อ easy อ๋อมีระดับ easy ด้วย very easy โอ้ โอ้ easy อ้าวคาเลยดึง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  medium medium แล้ว hard อ๋อ โอ้โหโอ้โหโอ้ very hard ใส่ไม่มีโอ้โหพับ very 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 hard เลยครับ VC เกมนี้นั่นไงโอ้โห very very มีด้วย ตกบันไดโอ้ very very hard มีอีก ไอ้เจ้าทีมเฮ้ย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 ชวกเฮ้ย เฮ้ยรอดแล้ว อ๋อ อะไรดิ เฮ้ย คิวจัสตินบีเบอร์ ไอ้ภาค2ด้วยโอ้โหใส่ภาคมีภาคแรกด้วย น็อปน็อปอันนี้คือน็อปนุบนุบน็อป เราต้องตามหาเด็กอ้าว easy อ้าว เฮ้ยเหมือนด้านเมื่อกี้เลย นี่ให้เด็ก medium โห ขาขาดแล้วตอนนี้ติโอ้โห ติ hard ติโอ้โหถึกถึกถึก ถึก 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 ชึกชึก อ๋อมันเหมือนแบบด่านเมื่อกี้น่ะโห very hard ออกหัวขาดเรียบร้อย ตายยังวะน่ะ ตายแล้วพอเลิกเล่นแม่งนานเล่นแล้วเล่นอีก BMX Street Part 3แฟนพ่อลูกเอ้าลูกตาย มัน BMX ครับนี่ BMX นี่ยกล้อด้วยไอ้ วูฟติงกาโชว์นี่ <laughs> backflip ด้วยอย่างเงี้ย shark เฮ้ยเฮ้ยฉลาม ฝึบหมุน backflip นี่ นี่ มึงเท่อะ backflip ปั๊บฟุบโห วัน นั่นไง slow อ่ะ โหนี่บอก slow นะ ว้าว good นี่ good แล้ว แต่ เฮ้ยซูเปอร์แมนปะทะอะไรนะ เฮียปอน อ่านก็ไม่ออก อ๋อกด Z แอนซูเปอร์แมนแอนแอนแอนซูเปอร์แมนแอนแอน โอ้ backflip ด้วยซูเปอร์แมนโอ้ซูเปอร์แมนไม่โดนเลยโอ้โห ฮาว ไฟยายไฟ นี่เอานี่ได้แล้ว บัตเทอร์รัน แปะโหลดบูท โอ้โหคนเล่า โหเลือด เลือดไม่เหมือนเลยปะ งง สี่เลยนี่ระดับความโหด นินจาไนท์ ขอกดแซด หยิบงานนะเอ้ย เฮ้ย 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 หยิบเงาบอสดูว่าวิธีหยิบดาบ บอสรู้ว่าบอส วิธีหยิบดาบ งงว่ะ พอเลิกเล่นเล่นไม่เป็น เล่นแล้วออโลรัน คนเล่น800,000 คน วินปูดโอ้โหเต็มคอโอ้โหลูกโอ้โหสยอง ทำไมเลือดมันเหมือนอ่ะโอ้โหเลือดกระฉูด ลืมแล้วในระดับ4ดาวชวกโอ้โห ไอ้ตาฮอตโอ้โหแรกแหละ ชวกชวกโอ้โห
ไม่ได้
โหแม่งลูกโคตรอับปีเลย ถึกโอ้โห โอ้กระตุกแล้วถึกโอ้โหโดนทิ้งตูด ชวกโอ้โห ระดับ3พอแม่ง ไหน เฮ้ย BMX Street น้อยอันนี้ part แรก The Two Jump วันนั้น นี่ BMX นาทีม backflip แล้วไป backflip เป็นไง ฟุบฟุบ backflip นี่ อ้าวลูกตกเลย แปนนั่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 นคิง โอ้ เอ๊ะปิ๊ก มันเธอเราเล่นไปแล้วนี่ SEPBOD อ่ะ นี่เรียกได้ พอลูกคูหา แอนอันฮาร์ดเอ้ยกูดอ๋อกูด อันตินั่นนั่นนั่นโอ้โหยางรถโอ้ หัวใจบิน หัวใจบิน อ๋อรีตาร์ทใหม่ค่ะ อีชาร์จ อ๋ออันนี้ยังระดับกูดอยู่อ๋อกูดดี โห โอ้โห มังอืดว่ะ โอ้ โหหัวใจยังไปต่อ หัวใจยังรักเธอ ต้องไปช้าๆดึง ดึง ดึง อ๋อนี่ช้าๆนะ ดึง ดึง ดึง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  ดึงดึง เฮ้ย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  โอ้ โหเลือดมันกระฉูดแล้วโอ้หัวใจหัวใจ หัวใจบิน หัวใจบินออกนอกแมปเลย ถึกโอ้โห เลือด โอ้โห เราจะแค่สัก15 นาที10 นาทีก็พอ มีเอ็ม speed part 2แล้ว open อ๋อ open เปิด นี่ หมุนนี่นี่แม่งหัวแทบแตก โอ้โห backflip ลงบันไดโอ้โหแม่งโหดอะ ขี่มาด้วยความเร็วสูงแล้ว backflip ฟุบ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 อ้าวยกล้อเฉยเลย ฟุบ รูปบอกโหพ่อขับรถไงวะเนี่ย พ่อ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 ถวก โหขาขาขา เอาสักด่านปิดท้าย นี่ speed อะไรเลตชั่นรีมิก อ้าวอ้าวเฮ้ยอะไรวุ่นวุ่น ชิปชิปอ๋อชิปปล่อย โอ้เล่นชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์วู้ฮู้ลอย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 ฉวก โอ้ย ชิปชิปชิป โอ้ปล่อยแต่ลูกไปเรายังอยู่บนรถครับ ฉลาดอะ no no มันผ่านเนี่ยว่าด่านนี้ เรากดแซดให้ลูกไปก่อนนะ เฮ้ยมันเกาะยังไงวะ เนี่ยมันเกาะได้ด้วยมันหมุนนะ ยังงงเลย เนี่ยมันเกาะยังไง โอ้โหเดี๋ยวดูตา ไอ้เท้า แซงคอ มันบอกว่าชิปอ๋อชิปค้างเหรอ เอ้ยอ๋อเอ้ย เฮ้ โอ้อะไรวะเนี่ยเกาะยังไงวะ อ่ะ ลองกดแซดให้ลูกไปก่อนดิ เย้ เย้ อะไรขึ้นไม่รู้ช่าง วู้ฮู้ ป้าขอจับหน่อยป้าว้า อ้าว control นี่คืออะไรวะ control ปล่อยเด็กปะวะ Control ไม่ Z ก็ไม่ใช่ spacebar ก็ไม่ใช่ spacebar spacebar นี่จำ ถวกพอครับ ขอจบรายการเพียงแค่นี้ครับครับ